สวัสดีครับ อยู่กับร้าน MVYangyont มีลูกค้าติดต่อเข้ามาทางเพจที่ร้าน ออกรถตัวใหม่เป็น Everest Next Gen ติดต่อเข้ามาที่จะให้ทางร้านช่วยจัดโช๊คสปริงจัดทรงให้ลูกค้าที่ร้านก็เลยแนะนำเป็น ชุดโช๊ค Profender OEM 2.5 สำหรับโหลด 2 นิ้วเพื่อจัดทรง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า OEM 2.5 ของ Profender มีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง อันแรกเลยก็คือเป็นชุดสปริงกับโช้คหน้าเป็น monotube มี sub tank ปรับ 8 ส่วนข้างหลังจะเป็นตัว piggyback monotube เช่นกันปรับ 8 ทั้ง 2 ตัวหน้าหลังเป็น monotube ปรับ 8 ทั้งคู่นะฮะแล้วก็ตามด้วยสปริงข้างหลังเป็นของ Profender เช่นกัน มีสปริง 1 คู่ แล้วก็มี strut มาด้วย แล้วก็ปีกนกปรับองศาปีกนกปรับองศาใช้สำหรับรถที่โหลดหรือยกสูง มี ลูกหมากกันโคลงปรับระยะ ทั้ง 2 ตัวถ้าเป็นคนที่จัดทรงแบบ ไม่ได้ยกหรือโหลด ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาโช๊คอัพ Profender ติดต่อได้ที่แฟนเพจ MVYangyont ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ